เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะไปเข้าวัดกันต่อเลยดีกว่าเนาะคุณเอกเนาะด้วยการพาคุณผู้ชมค่ะไปไหว้พระขอพรนะคะหลวงปู่โตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางวัดตาลเจ็ดยอดเองเนี่ยเขาก็มีข่าวงานบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดค่ะกำลังดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไตนะคะโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดและขอเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาร่วมสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตอนนี้นะก็กำลังดำเนินการจัดสร้างอยู่เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ
อืม อืม ครับ อ่า สักครู่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าในช่วงเวลาแบบนี้ใช่ไหมจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดือนตุลา
ค่ะ
กำลังจะเข้าใกล้พฤศจิกาแล้วก็ธันวาก็คือช่วงปลายปีหลายคนเนี่ยหางานบุญ
อื
ใช่ไหมครับ
ม
มีงานบุญเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับที่ให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยนะครับได้ได้ร่วมบุญกันอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งเช่นเดียวกันใช่ไหมไปดูกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ค่ะ
วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึงสิบเอ็ดเมตรและมีความสูงถึงสิบแปดเมตรค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะและในวันนี้ทางรายการได้มีกิจกรรมงานบุญที่ได้เกิดขึ้นที่วัดตาลเจ็ดยอดมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันซึ่งในขณะนี้ทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดได้ดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะได้มาร่วมบุญร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่ค่ะการให้และการแบ่งปันนับว่าเป็นการสั่งสมบุญครั้งยิ่งใหญ่ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมแบ่งปันร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดด้วยกันนะคะสอบถามข้อมูลวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ค่ะ
ร่วมบุญกันได้นะครับสำหรับสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดนะครับรวมไปถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานทอดกฐินด้วยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ